สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม วันนี้พามาเมืองงัวไต่บ้านเนาะครับมาเมืองงัวสองสาวนะครับ ของผ่อนนรงค์นะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ ทักทายพี่น้องเนี่ย
ว่าที่ละ
<laughs> เราคนออกบเก่งนะครับพ่อใหญ่ แม่สาวนะพ่อเนาะ
สาวกลาง
สาวกลางตัวละประมาณ14-15เดือนนะพ่อ
4 เดือน
โอ้
140อยู่หรอก
ประมาณ138 140พี่น้องครับตัวนี้นะครับเนาะ
ตัวนี้40ตัวนี้38อยู่
ประมาณตัวนี้35 38พี่น้องครับ
ครับ
แดงดีทั้งคู่นะพ่อเนาะ
ยังจะครู
แดง
กระทบหูเนี่ย
โอ้ยหูบ่ยากดอกซ้ำนี่
พอดี
โอ้ยครบเครื่องเนาะเดี๋ยว
ครบเครื่องครบเครื่องครบเครื่อง
อีหลามั้ง ใช่ไรพี่น้องฟังทีละตัวละตัวนะครับเด้อ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับผม ตัวนี้สีแดงเม็ดขบเปลือกนะครับแต่ว่ากระแดงเข้มเสมอตัวอยู่นะครับเนาะ
แยกเสมออยู่
หลังงามเลยตัวนี้หลังงาม หลังยาวนะครับลำตัวยาวนะครับเนาะ
ตัวนี้
เนื้อหนังดีนะครับแข้งขาดีอยู่นะครับเนาะ เพื่อนเห็นเขามาเลยมันไม่พอนี่ หัวหลวนนะพอเนาะ
หัวหลุน
เห็นเขามาสองตัวเนาะ
ทั้งสองหัวหลุนทั้งสอง
นะครับ ตัวนี้ก็แดงตัวนี้สีเข้มกว่าตัวนี้นะครับเนาะตัวหน่อย
ตัวนี้ได้เข้มแท้
ตัวนี้เข้มกว่าตัวนี้จังเลยนะครับผม
เป็นครัวเครื่องครบเครื่องต้น
มันก็ครบเครื่องหูกระทบ
บ่ลูกกระทบดอกมันก็มาประมาณหลาย
หูว่ามัน
หูมันบ่ยาวปานใดเด้นี่ หูดีครบเครื่องนะครับ แม่สาวหน่อยนะครับ
ดูดิ สาวกลาง
มันกกหานะครับเด้อแต่ละตัวนะครับเนาะ มีตอนนี้บ่พอแต่ละตัวนี่
บ่
นมสีเต่าเนาะมีตรงมีติงบ่ บ่มีนะพอเนาะผุนครับ
ดีเลย
ทีมงานรักขนาดพี่น้องครับ <laughs> งัวจะบางนะครับเนาะ รับประกันทุกอย่าง นะครับ
มีหลอดมีลวด
ก็คือว่าตัวนี้บ่มีที่ไปที่มาของพ่อบ่นะพ่อเนาะเป็นงัวซื้อมาตั้งพอนะครับผม พอแล้วซื้อมาตั้งพอนะครับบ่มีงัวบ่มีใบมีนะครับเนาะแต่ว่ากะ ต้นนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับผม ทีนี้มาฟังราคากันนะครับพี่น้องครับ งัวคมงัวสันคู่นี่พ่อเปิดเท่าไหร่
72
120,000
ครับ รอก็ได้
ต่อรองกันได้
ก็ได้
120,000พี่น้องครับยกคู่นะครับเนาะ
อยู่กู
ถ้าแยกแล้วพ่อ
เรียกไปเลย 60,000กว่า
ประมาณ60,000นิดๆนะครับ
งูนี่
ถ้าแยกตัวมัน60,000นะครับตัวนี้ก็สิ60,000นะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับเอาพี่น้อง ราคาถือว่าบ่แพงนะครับผม ยกคู่ไปเลยครับ120,000คนนะครับ ต่อดีนะพ่อเนาะนิดนึงเนาะ
ก็ได้
มันกายพอฟังนี่พี่น้องเด้องัวสองตัวนะครับงัวแม่สาวนะครับเนาะ แต่ละตัวกับบ่เป็นจอยพี่น้องครับกำลังงัวกำลั
กำลังคอย
งสิใหญ่มาซั่นดอก
กำลังข้อหัก
เนี่ยตัวนี้ถ้าแม่นถึงหญ้าได้ก็สิอ้วนตัวนี้ นะครับผม
กินยากินยุ่ง
นะครับ ผมจะทวนรายละเอียดอีกรอบนะครับเด้อ ตัวนี้ก็จะสูงกว่าตัวนั้นนิดนึงนะครับตัวนี้สูงประมาณ138ถึง140นะครับเนาะ ตัวทางหลังจะสูงประมาณ138นะครับ
น่าจะแปลอยู่ละ
แต่ว่าตัวละทางหลังสีเข้มกว่าจะหน่อยนะครับผมแต่ว่าทั้งหมดคือแดงทั้งสองตัวนะครับเนาะ
เนี่ยสดจน
แดงสดทั้งสองตัวแต่ว่าตัวนี้สีเข้มกว่านิดนึงนะครับ แข้งขาเพิ่นก็ดีอยู่
ขาดีเย็บดี
หางยาวดีนะบอเนาะ
เย็บ ซักดี
อ้าวพอมันเล็บดีอยู่เหมือนกันนะครับ
เออพี่กูพี่
พี่น้องมึงเล็บนะครับผม
คอแขนคอขามือ
ผู้ใดสนใจนะครับผมอยากมาเมืองงัวอยู่ขวางนะครับมาได้ที่พิกัดบ้านหนองคำนะครับเนาะ บ้านหนองคำตำบลน้ำคำนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มาถามหาพ่อยังได้ลงมาสันนะครับเนาะว่าแต่เฮือนไม่บางเลยนะครับเนาะ
มีบ้าง
ผมจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับเด้อต้นคลิปนะครับผม ใช้เมืองช่วงล่างนะครับเจ้าหน่อย เห็นว่าอะไรพี่น้องมันแดด
เออไล่แค่น้อยอยู่ดอกคน
บ่มีลายดอกบ่มีข้อน้อยบ่เป็นหยัง
มียังเลย
ตัวนี้บ่เป็นตำหนิตัวนี้ไม่เป็นลายนี่เนาะ
มี
มันบ่ด่างเนาะ
โบราณ
มีลายนะขอจักหน่อยนะครับตัวนี้โอ้แต่ว่าสีงาม เอาปั่นต่อพี่น้องครับมีครบเครื่องอยู่นะครับตัวนี้เนาะ
กินนะ
ตัวนี้ก็ถือว่าเครื่องได้อยู่นะครับเนาะ
กินเย็น
ตัวนี้ก็ถือว่าเครื่องกับพอมีอยู่จะหน่อยไปหัวดำจะหน่อยอยู่นะครับผม โอ้หัวโหลนงามๆนะครับสองตัวนะครับเนาะ120,000 บาทนะพ่อเนาะ ต่อได้นะครับผมราคานี่นะครับยกคู่ไปเลยพี่น้องคู่นี่
คุยกันได้บอกกันได้
เป็นได้นะครับ พ่อมันเอาไปได้เอาอะไรต้นเราบัตรพันดอกพ่อมัน พ่อได้ขายนะพ่อเนาะ ซื้อมาขายไปนะครับผม
พ่อได้ใส่แล้วพ่อได้ขายรถไปเนี่ย
<laughs>
นั่นน่ะกินยังน่ะ ขายรถไปที่
นะครับ งัว120,000ได้สองตัวพี่น้องครับเป็นงัวแม่สาวทั้งสองตัวนะครับเนาะ
นี่ว่าเสียหายเลย
ครับถือว่างัวกับสมราคาอยู่พี่น้องครับ บ่งามแห้งบ่ขี้หายนะพ่อเนาะ แต่ก็บ่ได้งามเงินแสนปานใดนะพ่อเนาะ สำราคางัวนะครับพี่น้องครับ
ข้าวหัว
อันนี้ว่าต้องความจริงนะครับสิงัวตัวละ6-7 หมื่นแสนไม่งามถูสูงงัวแสนก็คือสิบ่แม่นเนาะครับเนาะ ผมได้มางัวหน่อยสาวๆครับเอาไปเลี้ยงต่อนะครับเด้อ นะครับผมบ้านนมเป็นแค่สื่อกลางนะครับผมเป็นแค่สื่อกลางนะครับผม บ่มีส่วนได้ส่วนเสียกับผมนะครับเนาะ มากับโทษคุยเขาเองพี่น้องครับผมบ่เกี่ยวด้วยครับ
เออโทรคุยกันเอาเอง
ผมบ่ได้รับผิดชอบอย่างนี้พี่น้องเด้อเป็นแค่คนมาถ่ายนำเสนอให้พี่น้องในเมืองเสือนะครับผม เป็นลูกเป็นหลานในหมู่บ้านเนี่ยพี่น้องครับ อยากให้ผู้เฒ่าเพิ่นได้ซื้อได้ขายกันนะครับเนาะ ขอบคุณที่เขามารับชมนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมติดตามนะครับเนาะ ไอ้พ่อเอาขอเลยพ่อ เอาขอเลยครับผม
เขาลงมาแล้ว ผมมาบอกดี
ละเอียดละเอียดครับผมมูลครบถ้วนนะครับเนาะ
เขาไปถ่ายอยู่ในช่องเขา
โอ้ยางงามขนาดเลยพี่น้องเด้อ แดงอ่อนตัวเลยพี่น้องครับ <laughs> เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ออกมาจะของมันแล้วตัวใหญ่เนาะ
ตัวหน่อย
อยู่ที่ของมันตัวหน่อยออกมาตัวหน่อยมันตัวใหญ่ใช่ปะ
พอมันต่ำ
นะครับ
แล้วขอแกงดิ้งบอกแค่ตามเขาบอกว่าจะตัวยงดิ
คุณ
เขาบอกว่าแค่อัดกับ
พี่น้องครับ สุดยอดนะครับผม บ่าวหนุ่มมี Facebook Fanpage นะครับเด้อฝากติดตามมาด้วยครับพี่น้องครับ Facebook Fanpage นะครับบ่าวหนุ่มวัวงามศรีสะเกษนะครับเนาะ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับชมพี่น้องครับ มี YouTube แล้วก็มี Facebook นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเด้อ นะครับข้อมูลตัวใดผิดพลาดขอโทษขออภัยนะพี่น้องครับพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ